ไหนคะ
ให้กลัวกลัว
ไปสนามเด็กเล่นน่ะ
ไปกับใครคะ
ไปกับน้าไก่แม่ไม่ต้องไป
ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้นอีก
ขออนุญาตแม่ยังคะ
แม่ค่ะขอไปเที่ยวสนามเด็กเล่นได้ไหมคะ
แล้วยุงจะกัดไหมคะ
ไปกับถามเรียวนิดหน่อยนิดหน่อย
อ๋อ ยุงมีนิดหน่อยเองเหรอลูก อ๋อ
เราไม่ได้ลงค่ะ
แล้วมันจะมีโจรไหมคะ
เราไม่ได้ลงค่ะ เราไปแว้นปากซอย
แล้วโจรอยู่ไหนคะ
ไม่มีค่ะน้าไก่ดูอยู่ในหัวใต้
อ๋อ
ไม่ต้องถ่ายไม่ต้องถ่ายสิ เกาหลี
No ค่ะ
อืม
แล้วจะไปแว้นกับใครมั่ง
น้าไก่เนิร์ดแม่
อ่ะ ไปทำอะไรนะคะ
ไปเที่ยวสนามเด็กเล่นน่ะ
มันมืดแล้วนะลูก
ฉันจะสู้ให้ถึงที่สุด
ไม่มืดหรอก
ยุงมันกัดค่ะ
ไม่ได้ลงค่ะบอกสิ
เพื่อคนที่ฉันรัก
น่าดูหรอก
ไม่ได้ลงไปสนามค่ะ เอารถไปเฉยๆค่ะ
ไม่เอา
และตัว
สรุปหนูจะไปแว้นเฉยๆเหรอคะ แว้นยังไงคะ ไหนทำท่าแว้นให้แม่
มื่นมื่นมื่นไปอยู่ไกลๆเลย
โอ้ แล้วต้องปิดอะไรบ้างคะ ไปข้างนอก
ลง
ใส่อะไรบ้าง
ใส่แว่นตาใส่หมวกกันน็อกใส่ ใส่ใส่หมวกกันน็อกใส่
แล้ว
ใส่แว่นตา
แล้วอะไรอีก
แล้วก็ใส่แว่นตา
แล้วอะไรอีกคะ
ไม่มีอะไร
ใส่แมส
ใส่แมส
อืม ใส่แมสใช่ไหมคะ
ใส่หมวกกันน็อก
อ๋อ
นะ
แล้วเดี๋ยวเราลงไปกินข้าวกันข้างล่าง
แม่ไม่เอาไป อะไรอะไรก็ไม่รู้ เนี่ย
เอาทิ้งไปค่ะ โนค่ะ ไม่ทิ้งข้างล่าง
เก๋ เอาน้ำพี่เจมาดิ
เอาน้ำให้ป๊าป๊ากินดีไหมคะ
ทุเรียนจะกินไหมครับ
แล้วกินทุเรียนไหมคะลูก
ไม่เอาเนิร์ดแล้วให้ป๊าป๊า
ให้ป๊าป๊ากินทุเรียนดีกว่า
ไปให้ป๊าป๊ากินที่เหลือไป แบ่งป๊าป๊ามั่งไปป๊าป๊าไม่ได้กินเลย
ต้องแบ่งปันกันใช่ไหมคะ
หนูอยากไปเที่ยวสนามเด็กเล่นน่ะ
Wait a minute มาไก่กินกุ้งใส่ก่อน
ไอ้นะ วิ่งไปเลย
อืม อืม เดี๋ยวไปป้อนน้ำป๊าป๊าก่อน
มีใครอีก
จากที่ลูกเล่ามา
น้าไก่เนิร์ดแม่
จ๋า
ไปไหนคะ
หมายความว่า
ไปเที่ยวสนามเด็กเล่น
พระแม่นางพญางูใช้ร่างของหนูยายไหมอยู่อย่างนั้นเหรอลูก
ไปเที่ยวกันส สไลเดอร์แม่ไปเที่ยวสไลเดอร์ฟิวไปเลย น้าไก่ไม่ต้องไปน้าไก่อยู่แล้วสไลด์ไป
ตกลงไปหรือไม่ให้ไป
นี่สิครับ
งงละ
คือสิ่งผิดปกติ
ให้ไปไหมคะ
ที่ผมรู้สึกได้ในช่วงนี้
ให้ใครไปคะ ให้น้าไก่ไปด้วย
เพียงแต่ว่ามันยังเห็นไม่ชัดเจนเท่านั้นเอง
น้องเนิร์ดแล้วแม่ ยุงจะกัดไหมคะ นี่มันมืดแล้วนะคะ
ตอนนี้ผมยังไม่รู้จริงๆว่าผมต้องทำยังไงต่อ